เมืองทิพย์การละครภูมิใจเสนอละครสองทุ่มตอน
เจตริน ปิ่นมณี และเมียน้อยมือที่สามนิยายชีวิตที่ชาวบ้านซุบซิบนินทาสนุกปาก ก่อนจะมีการตั้งโต๊ะแถลงข่าวอย่างเป็นทางการ เจตริน ปิ่นมณีมีลูกสามเดือนมีนาคนก็ถามผัวอยู่ไหน คนเขาลือว่าผัวเลวแอบนอกใจ หน้าเหมือนม้าส่วนนิสัยไปถามเมีย คนคิดว่ามีธรรมะรักพระพุทธ มีเมียน้อยอนงนุชอ้าวไอเตี้ย ยังไม่หย่าก็แอบคบรักไม่เคลียร์ ข่าวหย่าร้างคนเป็นเมียคงเสียใจ แต่ความคิดของสตรีและบุรุษ แตกต่างกัน ห่างสุดๆอย่าสงสัย เหล่านารีคิดวนลูปไม่ไปไกล เหมือนเส้นเล็กที่ตักใส่ในถ้วยชาม ส่วนรูปหล่อพ่อลูกสามถามเขาได้ ว่าเครื่องเคียงวางข้างกายคู่ข้าวหลาม หล่อนเป็นใครยายนัวเนียอยากรู้นาม เพื่อนเมียหลวงเขาเหยียดหยามสามเวลา ภาพที่สร้างคนทั้งบางบอกอบอุ่น แต่ประวัติยามวัยรุ่นแสนแสบซ่า เมียนางงามโดนวางไข่นองน้ำตา ได้ลูกสาวปานนางฟ้าหน้าตาดี กลอนตอนนี้มีประเด็นไม่ซื่อสัตย์ เหล่าชาวเน็ตนั่งกำหมัดรอขยี้ สำนักข่าวค่อยๆปล่อยออกทีวี นางเมียน้อยมึงเตรียมซีโดนตีตรา โอยปวดหัวข่าวรักรักใครเลิกผัว เป็นน้ำจิ้มเรื่องผัวชั่วกิเลสหนา แต่ช้าก่อนเรื่องบนเตียงเรื่องลีลา เป็นปัจจัย ต้องค้นหาท่าอะไร ถึงเด็ดดวงทวงบัลลังก์คุณแม่เลี้ยง ท่าโยนบกโยนลงเตียงมีบ้างไหม แม้แม้แม้กลเม็ดเด็ดหัวใจ อย่าบอกนะเล่นคุณใสใส่เวทมนต์
จบตอน
เจตริน ปิ่นมณี และเมียน้อยมือที่สามนิยายชีวิตที่ชาวบ้านซุบซิบนินทาสนุกปาก ก่อนจะมีการตั้งโต๊ะแถลงข่าวอย่างเป็นทางการ
พิษเขียนฟาดพิฆาตโดยกวีประชาชนกระวนประชาซี